คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแค่คนธรรมดา ภายในตัวคุณยังมียักษ์ที่ยังไม่ตื่น ยินดีต้อนรับสู่ Whisper Mind Channel พื้นที่ของคนที่พร้อมจะปลุกตัวตนที่แท้จริง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งครับ เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมเราถึงทำแบบนั้น แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราจะหาทางออกจากกับดักนี้ได้ยังไง โอ้โห คำเปรียบเทียบนี่คือเห็นภาพสุด ๆ ไปเลยนะครับ ลองนึกภาพตามดูสิครับ สิงโตที่สับสนเพราะไม่รู้จะโฟกัสขาเก้าอี้ขาไหนก่อนดี จิตใจของคนเราก็เป็นแบบนั้นแหละครับ พอเจองานที่ดูใหญ่โตซับซ้อนเข้ามาปุ๊บ มันเหมือนมีขาเก้าอี้สี่ขาชี้มาที่เรา จนเราทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี แล้วสุดท้ายก็ไม่ทำอะไรเลย คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าการผัดวันประกันพรุ่งก็คือความขี้เกียจแค่นั้น แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องการบริหารเวลา แต่แก่นของมันจริง ๆ คือเรื่องของการจัดการอารมณ์ของเราต่างหากเลยครับ เอาละครับ เรามาลองดำดิ่งเข้าไปดูในหัวของคนผัดวันประกันพรุ่งกันดีกว่าว่า ข้างในนั้นอ่ะมันเกิดสงครามอะไรกันอยู่ ในสมองของเราเนี่ยนะครับ มันเหมือนมีตัวละครสองตัวกำลังชักเย่อกันอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายแรกคือ นักคิดอย่างมีเหตุผลของเราครับ ที่จะคอยวางแผน บอกให้เราทำสิ่งที่ควรทำเพื่ออนาคตที่ดี แต่อีกฝ่ายนี่สิครับ ตัวแสบเลย มันคือเจ้าลิงแห่งความสุขทันที หน้าที่ของมันมีอย่างเดียวเลย คือหาอะไรสนุกๆง่ายๆทำนะเดี๋ยวนี้ แล้วเจ้าลิงนี่แหละครับ ที่มักจะเข้ามายึดพวงมาลัยไปจากเรา และพอเจ้าลิงชนะ มันก็จะพาเราไปที่ที่หนึ่งครับ ที่เรียกว่าสนามเด็กเล่นอันมืดมิด ที่นี่เนี่ยมันคือเวลาที่เราไถมือถือดูซีรีส์หรือทำอะไรเพลินๆก็จริงนะครับ แต่มันเป็นการเล่นที่ไม่สนุกจริงอะครับ เพราะในหัวของเราลึกๆ มันมีความรู้สึกผิด ความกังวลเรื่องงานที่ยังไม่ได้ทำเกาะอยู่ตลอดเวลา ความสนุกนั้นมันเลยไม่เคยเต็มร้อยสักที โอเค ถ้ามันไม่ใช่ความขี้เกียจแล้วตกลง ต้นตอที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ คำตอบมันซ่อนอยู่ในสัญชาตญาณการเอาตัวรอดดั้งเดิมของสมองเรานี่เองครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ การผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันคือกลไกป้องกันตัวของสมองเรา ที่จะหลีกเลี่ยงความรู้สึกแย่ๆ ที่มาพร้อมกับงานบางชิ้น มันไม่ใช่ว่าเราบริหารเวลาไม่เป็นนะครับ แต่เรากำลังหนีจากความรู้สึกบางอย่างอยู่ สมองส่วนที่ชื่ออะมิกดาลาเนี่ยมันสามารถมองงานยากๆ ที่อยู่ตรงหน้าเป็นว่าภัยคุกคามได้จริงๆนะครับ แล้วมันก็จะสั่งให้ร่างกายเข้าสู่โหมดสู้หรือหนีทันที เพื่อให้เราหนีจากความรู้สึกแย่ๆพวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นความกลัวว่าจะทำออกมาไม่ดี กลัวเฟล ความรู้สึกไม่มั่นใจ หรือแค่ความรู้สึกที่ว่าโอ้โหงานนี้มันใหญ่เกินไปทำไม่ไหวหรอก แล้ววงจรอุปบาทนี้จะจบลงได้ยังไงคำตอบก็คือ ต้องมีตัวละครอีกตัวโผล่มาครับ นั่นคือปีศาจตื่นตระหนก หรือ The Panic Monster มันคือสิ่งเดียวที่เจ้าลิงจอมซนกลัวหัวหดเลยครับ ปีศาจตัวนี้จะตื่นขึ้นมาก็ต่อเมื่อ deadline ใกล้เข้ามาเต็มที หรือมีความเสี่ยงที่จะเสียหน้าต่อสาธารณชน และเมื่อมันตื่นเท่านั้นแหละครับ การปั่นงานแบบหามรุ่งหามค่ำก็จะเริ่มต้นขึ้น เอาละครับ พอเรารู้จักหน้าตาของกับดักกันแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาดูแผนการหลบหนีกันบ้าง โดยเราจะเริ่มจากปรัชญาที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆจากญี่ปุ่น ที่ชื่อว่าไคเซนครับ หัวใจสำคัญของแผนเราเลยนะครับก็คือไคเซนซึ่งก็คือหลักการของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องผ่านก้าวเล็ก ๆ ที่เราจัดการได้ง่าย มันก็เหมือนกับคำพูดที่ว่าการเดินทางพันลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกนั่นแหละครับ คือเราจะไม่กระโดด แต่เราจะค่อยๆก้าวไปทีละนิด ปรัชญาไคเซนเนี่ยแบ่งออกมาเป็น 3 step ง่ายๆเลยครับ ออกแบบมาเพื่อหลอกสมองของเราไม่ให้มันรู้สึกกลัว 1. คือการถามคำถามเล็กๆ กับตัวเอง เช่น อะไรคือสิ่งเล็กที่สุดที่ทำได้ตอนนี้ 2. คือการคิดถึงภาพความสำเร็จเล็กๆ และ 3. คือการลงมือทำในสิ่งเล็กๆ นั่นแหละครับ เล็กจนแทบไม่รู้สึกว่าเป็นงานเลย โอเค นอกจากปรัชญาแล้ว เรามาดูเครื่องมือหรือเทคนิคที่จับต้องได้ที่เอาไปใช้ได้จริงกันเลยดีกว่าครับ อันแรกเลยนะฮะ กฎ 5 วินาที ง่ายมากๆ คือพอคิดจะทำอะไรปุ๊บ อย่าคิดเยอะ อย่าให้สมองเรามีเวลาหาข้ออ้างครับ นับเลย 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นขยับตัวทำทันที เป็นการตัดวงจรความลังเลตั้งแต่ต้นลมเลย ต่อมาครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า วันนี้มีอะไรต้องทำเต็มไปหมดเลย ลองนี่เลยครับ กฎ 135 เป็นการจัดระเบียบวันของเราง่ายๆครับ คือเลือกงานที่สำคัญที่สุดมา 1 อย่าง งานรองลงมา 3 อย่าง และงานจิปาถะเล็กๆ อีก 5 อย่าง วิธีนี้ช่วยให้ list สิ่งที่ต้องทำของเรา มันดูจัดการได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เรายังเล่นกับแรงจูงใจของตัวเองได้ด้วยนะครับ ลองมอง 2 มุมดู มุมแรกคือโฟกัสเพื่อส่งเสริม คือนึกถึงสิ่งดีๆ ที่เราจะได้รับถ้าเราทำงานนี้เสร็จ อีกมุมหนึ่งคือโฟกัสเพื่อป้องกัน คือนึกถึงสิ่งแย่ๆที่จะเกิดขึ้น หรือสิ่งที่เราจะสูญเสียไปถ้าเราไม่ทำมัน ลองสลับใช้ดูครับ ยังมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ แต่ทรงพลังอีกนะครับ อย่างเช่นการซอยงานใหญ่ ๆ ให้มันย่อยลงมาเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าเออเนี้ยทำได้ง่าย หรือการเตรียมสภาพแวดล้อมของเราไว้ตั้งแต่คืนก่อนหน้าเลยครับ เช่นเตรียมชุดออกกำลังกายวางไว้เลย พอตื่นมาจะได้ไปได้ทันที แต่รู้ไหมครับว่าเหนือกว่าเทคนิคทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องของความคิดหรือ mindset ของเราเองครับ การจะชนะศึกนี้ได้จริง ๆ ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเองก่อน อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือการเลิกแปะป้ายให้ตัวเองว่าเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง แล้วลองเปลี่ยนความเชื่อใหม่เป็น ฉันเป็นคนที่ลงมือทำทันที มันอาจจะฟังดูแปลก ๆ นะครับ แต่พลังของการบอกตัวเองซ้ำ ๆ เนี่ย มันเปลี่ยนพฤติกรรมเราได้จริง ๆ นะครับ และอีกอย่างที่คนมักจะมองข้ามไป คือการใจดีกับตัวเองครับ เวลาที่เราผัดวันประกันพรุ่งไปแล้ว การด่าทอตัวเองซ้ำๆยิ่งทำให้เครียด และยิ่งกระตุ้นให้เราอยากหนีอีก แปลกแต่จริงนะฮะ งานวิจัยบอกว่าการให้อภัยตัวเองเนี่ย มันได้ผลดีกว่าการด่าตัวเองซะอีกในการทำลายวงจรนี้ ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องที่จริงจังขึ้นอีกนิดดีกว่า นั่นคือต้นทุนที่แท้จริงของการผัดวันประกันพรุ่งมันคืออะไร โดยเฉพาะกับเป้าหมายสำคัญในชีวิตที่มันไม่มี deadline การผัดวันประกันพรุ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องงานที่มี deadline นะครับ เพราะสุดท้ายปีศาจตื่นตระหนกก็จะมาช่วยเราอยู่ดี แต่ที่น่ากลัวกว่าคือเป้าหมายในชีวิตของเราเองครับ การอยากเริ่มธุรกิจ อยากเรียนภาษาใหม่ อยากดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น เรื่องพวกนี้มันไม่มี deadline และนั่นหมายความว่าปีศาจตื่นตระหนกก็จะไม่ตื่นขึ้นมาช่วยเราเลย ลองดูภาพนี้นะครับ นี่คือชีวิตของเราในรูปแบบของสัปดาห์ แต่ละช่องคือ 1 สัปดาห์ในชีวิต 90 ปี ช่องที่ถูกเติมไปแล้วคือเวลาที่ผ่านไปแล้ว มันทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าเวลาของเรามีจำกัดจริง ๆ คำถามคือ แล้วช่องที่ยังว่างอยู่ เราจะเติมอะไรลงไป แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้จะบอกให้เราตื่นตระหนกนะครับ หัวใจของมันง่ายนิดเดียวเลย คือแค่เริ่มต้น เริ่มต้นจากก้าวที่เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก้าวที่ไม่สมบูรณ์แบบก็ได้ แล้วก็เริ่มมาซะตอนนี้เลยครับ
ถ้าคลิปนี้สะเทือนอะไรบางอย่างในใจคุณ ขอแค่คุณกด subscribe แล้วปล่อยให้เราเป็นเสียงสะกิดยักษ์ในตัวคุณให้ตื่น